เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ห้องประชุมไพลินชั้น สี่ เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวจิรฐาวัฒนประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.ในฐานะผู้จัดการโครงการด้านประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์ของโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้กล่าวเปิดกิจกรรมสร้างชุมชนด้วยรักจากรฟม.ตอนเปลี่ยนบ้านรกเป็นบ้านรัก โดยมีดอกเตอร์รือกิจ เพชรบดีนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ พร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ นางสาวจิรฐาวัฒนประดิษฐ์เปิดเผยว่า กิจกรรมที่ทางรฟม.จัดขึ้น เพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนทุกคนตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและผู้ประกอบการต่างๆในพื้นที่ได้ให้การสนับสนุนการก่อสร้างโครงการจนเสร็จสมบูรณ์ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้ตระหนักดีว่าในช่วงของการก่อสร้างโครงการ ชาวชุมชนที่อยู่อาศัยหรือต้องสัญจรผ่านแนวสายทางก่อสร้างอาจจะได้รับผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ดังนั้นจึงลงพื้นที่ไปพบปะรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนชุมชนผู้ประกอบการร้านค้าในงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข บรรเทาผลกระทบจากการก่อสร้างให้เหลือน้อยที่สุด ขณะเดียวกันรฟม.ได้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมควบคู่กันไป โดยเป็นกิจกรรมการอบรมให้ความรู้สำหรับการทำธุรกิจเล็กๆ พัฒนาต่อยอดให้สร้างรายได้ และสร้างอาชีพให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนสำหรับวันนี้นับได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนตัวและส่วนรวม จึงเกิดเป็นแนวคิดเปลี่ยนบ้านรกให้เป็นบ้านรัก โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดบ้าน จัดห้องทำงานให้น่าอยู่ และมีพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการใช้สอยในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับหลักพื้นฐานของศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี และยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดปัญหาขยะภายในบ้าน ทำอย่างไรจึงจะใช้ประโยชน์จากสิ่งของต่างๆ ให้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดทำให้ขยะในชุมชนลดน้อยลง และทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ได้มาจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนในเขตเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ นะครับแล้วก็มามอบถังขยะร่วมกิจกรรมต่างๆรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการคัดแยกขยะในชุมชนซึ่งในชุมชนเองนั้นก็ดำเนินการอยู่แล้วเป็นการให้กำลังใจแล้วก็สารงานต่อเพื่อให้การคัดแยกขยะนั้นมีประสิทธิภาพ อีกทางหนึ่งในการที่รฟม.เข้ามานั้นก็เพื่อที่จะมาชี้แจงในรายละเอียดรวมทั้งมาให้ข้อเสนอว่าทางรฟม.จะมาส่งเสริมอาชีพและจัดอบรมวิชาชีพต่างๆให้กับชุมชนก็เป็นการดีในการสานต่อของเทศบาลตำบลสำโรงเหนือซึ่งเรามีนโยบายและดำเนินการจัดกิจกรรมเหล่านี้ทุกปีอยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางรฟม.อย่างยิ่งในการให้ความสำคัญต่อพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการของเราทุกพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลสำโรงเหนือเป็นที่ประทับใจ นะครับที่ได้นำวิทยากร มาบอกถึงฮวงจุ้ยในการพูดแบบสนุกสนานรื่นเริงในการให้ข้อแนะนำซึ่งสามารถทำเองได้ง่ายๆก็ถือว่าเป็นเป็นการดีในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแทนประชาชนและชาวเทศบาลตำบลสำโรงเหนืออีกครั้งหนึ่งกับรฟม.ที่ให้ความสำคัญต่อพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการของเราครับ